ขอบพระคุณ และเรื่องเดี๋ยวอีกกรณีนึงที่สงสัยคือเรื่องสัมภเวสีกับ
อ่า
โอปาติกะใช่ไหมคะท่านว่าต่างกันยังไง
อ่าฮะ เอามาเทียบกันไม่ได้
โอปาติกะ
นะ โอปปาติกะเป็นระบบการเกิด ระบบการเกิดของสัตว์โลกทั่วโลกธาตุเนี่ยมีสี่แบบ เกิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดในของเปลือกตม แล้วก็เกิดเป็นโอปปาติกะ เป็นการพูดเรื่องระบบการเกิดของสัตว์โลกทั่วโลกธาตุนี้ โอปปาติกะคือการผุดขึ้นเป็นตัวเลย นะ เกิดในครรภ์ก็มี เกิดในไข่ก็มี เกิดในของเปลือกตมก็มีอย่างนี้ นะ ส่วนสัมภเวสี เป็นเรื่องของสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ถามว่าที่เราเข้าใจว่าสัมภเวสีคือวิญญาณเร่ร่อนยังไม่ใช่ ไอ้นั่นคือได้อัตภาพแล้ว ตัวสัมภเวสีจะหมายถึงเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่ จังหวะที่ยังไม่ได้กายใหม่เนี่ย จังหวะนี้เรียกสัมภเวสี ซึ่งจะมีระยะสั้นๆแกปนิดเดียวเท่านั้นเอง นะ ซึ่งเมื่อได้อัตภาพใหม่แล้วก็เป็นอัตภาพใหม่ไม่ได้เป็นสัมภเวสีแล้ว นะ สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด วัชชาถามผู้เจ้าว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ พระตถาคตบอกว่าตัณหา ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด นั่นแสดงว่าเมื่อกายแตกทำลาย มันจะมีจังหวะช่วงที่ยังไม่ได้กายใหม่ ซึ่งอาศัยตัณหาเนี่ยเป็นตัวพาไป ไปดูอีกพระสูตรหนึ่งนะ พระองค์จะอธิบายตรงนี้ละเอียดขึ้น โดยเปรียบเหมือนสัตว์ในครรภ์ การที่สัตว์ในครรภ์เนี่ยจะได้การเกิดเนี่ย พระองค์แบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่ง วิญญาณเนี่ยก้าวลงหรือไม่ก้าว นะ พระ พระองค์บอกกับพระอานนท์ อานนท์ ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ท้องแห่งมารดาแล้วไซ นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระอานนท์บอกไม่ได้ พระเจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นถ้าวิญญาณไม่ก้าวลง เด็กต้องตาย นะ อันที่สอง พระศาสดาบอกถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วไซ จักแตกสลายลง นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระอานนท์ก็บอกไม่ได้ พระเจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นถึงแม้จะก้าวลงแล้วผ่านไปสักเวลาหนึ่ง แล้วแตกสลาย นามรูปก็ต้องตาย อันที่สาม พระเจ้าบอกว่า ถ้านามรูปเนี่ยที่เป็นเด็กชายเด็กหญิงเนี่ย วิญญาณก้าวลงแล้วเป็นเด็กชายเด็กหญิง แล้ววิญญาณเนี่ยแตกสลาย นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระอานนท์ก็บอกไม่ได้ พระเจ้าบอกถูกต้อง นี่คือสามระยะที่วิญญาณเนี่ยยังเข้าออกเข้าออก ในครรภ์ได้อยู่ ดังนั้นตรงนี้น่าจะโยงมาสู่ระยะของสัมภเวสี ก็ต้องไปดูว่า <coughs> จากการปฏิสนธิจน ทำให้นามรูปเนี่ยมาเป็นเด็กชายเด็กหญิงเนี่ยใช้เวลากี่อาทิตย์หรือกี่เดือน นะ นั่นน่ะคือช่วงระยะเวลาของสัมภเวสีที่เข้าเข้า นะ แค่นั้นเอง
แล้วแล้วเขาจะไปเกิดได้ยังไงอะคะหมายความว่าคือบางทีเขาสามารถที่จะรวมตัวรวมเป็นภาพให้เราเห็นได้ไหมคะท่านเพราะว่าเคยเคยเคยเห็นในมือถืออะค่ะเคยไปถ่ายรูปแล้วก็เห็นมีผู้ชายอยู่ในภาพนั้น
ไม่มีไม่มี การเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยคือการได้อัตภาพแล้วนะสัมภเวสียังไม่ได้อัตภาพอะไรเลยไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะกำลังไปแสวงหาที่เกิดกำลังจะหาว่าจะเกิดที่ไหนดีนะซึ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆนิดเดียวและเป็นไปตามอะไรเป็นไปตามตัณหาดังนั้นการเกิดใหม่ของคนคนนี้ไม่ใช่เป็นไปตามตัณหาของคนคนนี้เป็นไปตามตัณหาของเขาเองดังนั้นถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นเปรตวิสัยโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเขาเองนะไม่มีใครชี้ใครลากคนนี้ไปเจ้าไปอยู่นรกซะเจ้าไปอยู่สวรรค์ความอยากของเราเองเป็นตัวพาไปและความอยากของเรา มันเลือกตามอะไรเลือกตามที่เราเสพคบมากโยมเสพคบอกุศลมากความอยากพาไปอบายก่อนเพราะขนาดอยู่ปกติอย่างนี้ยังคิดอกุศลบานเลยใช่ไหมแล้วตอนตายจะไปไหนก็ไปอกุศลนะพุทธเจ้าบอกว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเกาะอารมณ์ใดอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีจะเป็นบุญหรือเป็นอบุญก็ตามอารมณ์นั้นนะเราจะได้อัตภาพไปแบบนั้นอย่างนี้พอเข้าใจไหม
อย่างถ้าเอ่อจิตสุดท้ายอะเขาไปเกาะเกี่ยวกับสมบัติที่เขามีอยู่เขายังห่วงอยู่ว่าเอ่อสมบัติที่เขาหามาได้เนี่ยคนนู้นคนนี้จะมาแย่งหรือลูกอะไรเงี้ยจิตเขายังผูกติดอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะไปยังไงอะคะท่านไปไม่ไม่
ก็ไปเกิดในที่นั้นๆซึ่งก็แล้วแต่กรรมในส่วนที่ เขาจะได้ประเภทไหนไปเป็นเปรตวิสัยไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นเจ้าที่ไปเป็นเฝ้านะเทวดาชั้นต่ำไปเฝ้าที่นั่นแล้วแต่นะอ่า
ไม่ไปยึดเกี่ยวอยู่กับสมบัติเหรอคะท่าน
ก็นั่นนะการที่เข้าไปยึดนะนะหวงที่ดินก็ไปเฝ้าที่ดินไปสิถึงจะเฝ้าด้วยอัตภาพอะไรอ่ะเดรัจฉานนะไปเป็นเดรัจฉานไปเป็นนะเทวดาชั้นต่ำที่อาศัยปฐพีอาศัยต้นไม้เป็นที่อยู่ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยอย่างนี้
การเป็นเดรัจฉานเนี่ยเป็นได้หลายประเภทอะค่ะ
ก็เป็นได้หลายประเภท
เป็นจิ้งจกตุ๊กแกปลากบ
ใช่
เอ้ยเป็นสุนัขเป็นแมวอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาจะไปเป็นอะไรอะคะ
ใช่ ก็เหตุอยู่ที่เหตุปัจจัยของเขาไงอยู่ที่เหตุปัจจัยของเขาโยมก็ต้องไปดูที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าสัตว์ประเภทต่างๆเนี่ยเพราะอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเช่นคนนั้นมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดพระเจ้าบอกอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาจะคดไปด้วยจะเป็นเป็นสัตว์ประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขาอย่างนี้นะ
แล้วแต่
คือตรงเนี้ยเราจะทราบได้ก็เพราะคำศาสดา เพราะมันเกินเลยภูมิปัญญาของสาวก ซึ่งพระเจ้าจะบัญญัติเอาไว้ นะระดับหนึ่งไม่ได้แจกแจงละเอียดมาก ตรงนี้เป็นเรื่องในระดับของอจินไตยที่พระเจ้าบอกอย่าเข้าไปคิดเลยนะ จะมีส่วนแห่งความวิปลาส วิสัยของผู้เจ้า วิสัยของผู้ได้ฌาน วิบากของกรรม เรื่องของโลก เอ๊ะ ทำกรรมอะไรมาไปได้อะไร โยมไม่มีทางคิดได้ มันเกินภูมิปัญญา นะ อ่า อย่างนี้ อ่า
ค่ะกราบเรียนถามนะคะ
อ่าฮะ
คือปฏิจจปจุ
ปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาทนะคะซ้อนซ้อนอีกวงหนึ่งอะค่ะที่มันจะเกิดแบบว่าสัทโธปราโมทปิติปัสสัทธิสุขแล้วก็สมาธิ
อ่าฮะ อือฮึ
ยถาภูตญาณทัศนะนี่ คือไม่เข้าใจค่ะจนถึงวิมุตติแล้วก็ขยญาณิแล้วก็นิพพานนะคะอยากให้ขยายความอะค่ะ
อ่าฮะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะ <coughs> ไม่เข้าใจตรงไหน อันส่วนไหนบ้าง
ก็คือมันมันเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนกับว่ามันทุกข์แล้วก็มาเกิดสัทโธแล้วก็ปราโมทปิติมันจะเกิดซ้อนขึ้นอีกวงหนึ่งอะค่ะที่มันกว่าจะไปถึงตรง
ก็ทุกข์เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าไม่มีทุกข์เนี่ยแล้วก่อนทุกข์เนี่ยให้เกิดศรัทธานะ
ปราโมท
มีซอยย่อยในนั้นอีกนะ
ค่ะ
พอทุกข์มีปุ๊บเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอีก กลุ่มหนึ่งเนี่ยทุกข์อกร่ำไห้ร้องไห้คร่ำครวญ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยแสวงหานะทางแก้
ค่ะ
พวกแสวงหาทางแก้ก็จะไหลมาอีกสายหนึ่งนะ ก็คือเริ่มเข้าไปคบ กัลยาณมิตร ได้ฟังธรรมไหม ถ้าไม่ไปคบกัลยาณมิตร ไปเจอมิตรชั่วนะ ก็พาไปกินเหล้านะ พาไปเที่ยวเตะในเรื่องที่ไม่ดี ทุกข์เกิดขึ้นซ้ำซ้อน ถ้าคบกัลยาณกัลยาณมิตรก็ได้ไปฟังธรรมนะ สั่งสมสุตตะ พอฟังธรรมปุ๊บเกิดศรัทธา ปุ๊บศรัทธาก็เริ่มมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงียบสงบ เริ่มไล่ไปตามสาย การรู้ซึ่งศีลธรรม อย่างนี้ อ่า
อืม
อันนี้ต้องอ่านคำพุทธเจ้าเยอะๆ มันจะมาตอบในนี้เสร็จ
อ๋อค่ะ
นะ อ่า
แล้วไม่เข้าใจอย่างที่ปฏิบัติแล้วที่เขาบอกว่าเออได้ขั้นแบบเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติอะค่ะมันเหมือนกับว่าเอออันนึงจะเป็นด้านสติปัฏฐานเออไม่ใช่ค่ะวิปัสสนา เหมือนได้ตรงไม่เข้าใจอย่างที่ว่าเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติอะค่ะ
พุทธเจ้าบอกเหตุ เหตุของ เจโตวิมุตติก็คือคนนั้นเนี่ยเจริญสมถะมาก นะ เจริญสมถะได้เจโตวิมุตติ เจริญวิปัสสนา ได้ปัญญาวิมุตตินะ วิปัสสนาคืออะไร คือการเข้าไปเห็นการเกิดการดับของขันธ์ทั้งห้า สมถะก็คือการทำให้จิตมีอารมณ์อันเดียว เป็นเหตุให้ละราคะได้ พวกละราคะได้เป็นพวกเจโตวิมุตติ นะ อวิชชา นะ ละอวิชชาได้ เกิดปัญญา นะ เห็นสัจจะความจริง ละอวิชชาได้พวกนี้เป็นปัญญาวิมุตติ นะ ลองเอา keyword ไปแล้ว key แล้วก็ปุ๊บมันจะเจอในพระสูตรเลยนะพระสูตรจะขึ้นมาขึ้นมา เราจะเจอพระสูตรเต็มที่บอกไปเนี่ย
กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย กรรมกล่าวนี้ อันเธอทั้งหลาย พึงเห็นว่าเป็นเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อืม เยี่ยมมาก
ค่ะ
อ่า พระสูตรนี้ <coughs> ก็จะเป็นสายเกิดสายดับเนาะ อ่า เอ่อ อันที่สองเป็นอะไรเอ่ย พระสูตรที่สอง
พระสูตรที่สอง ก็การปรินิพพาน
อ่า
สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งมั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าฉันนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเอง เราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทางที่สุดแห่งทุกข์ได้
อืม พระสูตรแล้วพระสูตรที่สามมีไหม
ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสไว้เป็นศาสดาแทนต่อไป อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรมีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย เราขอกล่าวย้ำกับเธอว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย
อืม ข้างล่างมีไหม
พระสูตร การการหลุดพ้นโดยละเอียดไม่
อืมอืม
ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นๆไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างอยู่อย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี อปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี ความยึดมั่นรูปคำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นรูปคำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายกำหนัดในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย ในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้ว จิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่ จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดี จิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้ง ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่ควรทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้แล
อืม ปุพพันตานุทิฏฐิอปรันตานุทิฏฐิอาจจะไม่เข้าใจ ปุ ปุพพันตะหรือปุพพันตานุทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นที่ปรารภขันธ์ในเบื้องต้นคือการที่ไปรู้อดีตนะอปรันตานุทิฏฐิก็คือความเห็นที่ปรารภขันธ์ในเบื้องปลาย คือการที่อยากจะไปรู้อนาคต สอง สองความเห็นความคิดเนี่ย ผู้ที่ ถอนความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วเนี่ยจะวาง ความเห็นตรงนี้ได้นะ นั้น โสดาบันเนี่ยจะวางปุพพันตะ หรือปุพพันตานุทิฏฐิแล้วก็อปรันตานุทิฏฐิได้ความเห็นปรารภขันธ์เบื้องต้นเบื้องปลาย ก็จะไม่วิ่งไปดูหมอดูฤกษ์ดูยามละเพราะว่าไม่กังวลอนาคตละ ไม่กังวลอดีตใครบอกว่าอันเนี้ยทำกรรมมามากนะต้องแก้กรรมอย่างนี้ไม่สนใจ แต่จะสนใจอยู่ในปัจจุบันและขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น โสดาบันก็จะไม่สนใจกับขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วและขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงอย่างนี้ นะ แล้วก็ จะให้ดูภาพของปฏิจจสุบาทที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมันคืออะไรนะ กฎอิทัปปัจจยตาเนี่ย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ตัวสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรบ้างเช่นถ้าเราไปดูในเรื่องของผัสสะนะเราไปดูผัสสะก่อนก็ได้ เนี่ย ถ้าผัสสะมีเนี่ยนะ ถ้าผัสสะมีเวทนาจะมีนะ เพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจะเกิดขึ้นนะ ตัวผัสสะนะเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา เวลาเรามีสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามเนี่ย เวทนามันจะเกิดขึ้น และต่อไปเนี่ยเวทนาจะไป เวทนาอันนี้เป็นผลมาจากผัสสะต่อไปเวทนาจะไปเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดอีกธรรมชาติหนึ่ง ก็คือเวทนาจะเป็นเหตุให้เกิดตัณหาต่อไป ธรรมชาติมันจะไหลไปอย่างนี้ ผัสสะซึ่งเดิมเคยเป็นผลมาจากสลายตนะ ต่อไปก็จะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นผลมาจากผัสสะต่อไปมันจะไปเป็นเหตุให้เกิดตัณหา นะจากนั้นตัณหาก็จะไปเป็นเหตุ นะ ให้เกิดอุปทานความยึดต่อไป นะ จากตัณหาที่เคยเป็นผลมาจากเวทนาตัณหาจะไปเป็นตัวสร้างเหตุให้เกิดอีกธรรมชาติหนึ่ง ธรรมชาติเหล่านี้ที่มีคนถามพุทธเจ้าว่า ใครคือคนอยากใครเป็นคนยึดใครเป็นคนสัมผัสใครเป็นคนรู้สึก พุทธเจ้าจะปฏิเสธหมดทั้งหมดว่าไม่มีใครมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นเท่านั้น นะ เนี่ยดังนั้นอิทัปปัจจยตาเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่อตัณหามีอุปทานจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งตัณหาอุปทานจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าตัณหาไม่มีอุปทานจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งตัณหาอุปทานจะดับไปนะ นี่คือสายธรรมชาติอิทัปปัจจยตาก็คือแต่ละอันลองถอยไปนิดหนึ่ง เนี่ยตั้งแต่อวิชชาเลย นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่ออวิชชามีสังขารทั้งหลายจึงมีอ่ะลองดูต่อไป เนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสังขารมีวิญญาณจะมี ต่อไปวิญญาณจะไปเป็นเหตุให้เกิดนามรูปเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะ นามรูปจะไปเป็นเหตุแห่งสลายนะเนี่ยนามรูปมันจะอยู่ตรงนี้ สลายนะดังนั้นสายปฏิจจ์ที่เราท่องเนี่ย ก็คือมันประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่เรียงร้อยต่อกันไปเรื่อยๆนะ ในแต่ละบรรทัดเนี่ยก็คือกฎอิทัปปัจจยตานะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี และเมื่อมันเรียงร้อยต่อกันมาจนกระทั่งชาติชรามรณะทั้งก้อนเนี่ยเรียกปฏิจจสุบาท และทั้งก้อนของปฏิจจสุบาทเนี่ยคืออริยสัจสี่ในส่วนข้อที่สองและข้อที่สาม ลองไปดูอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคที่เราทราบเนี่ย สมุทัยกับนิโรธคือปฏิจจสุบาทสายเกิด และปฏิจจสายดับ พระตถาคตสวดตัวนี้ ปฏิจจสุบาทสายเกิดและสายดับ เมื่อพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวพระองค์สวดปฏิจจสุบาท สวดกฎอิทัปปัจจยตานั่นคือสวดอริยสัจสี่เรื่องที่พระองค์ตรัสรู้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราต้องการสวดหรือสัจชายะตามที่พระเจ้าสวดก็คือสวดปฏิจจสุบาท สายเกิดสายดับสวดอิทัปปัจจยตาแค่นั้นก็พอแล้วนะ ธรรมะนี้ถูกเรียกว่าอริยญายธรรมคือธรรมะที่ให้ทำให้คนเป็นอริยะ นะ เป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบันบุคคล ใครเห็นสายปฏิจจสุบาทเนี่ย โดยนัยยะอริยสัจสี่ เห็นแต่ละสายเนี่ยเช่นเห็นผัสสะเห็นเวทนาตัณหาอุปาทานตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ โดยนัยยะอริยสัจสี่เช่นเวทนารู้จักเวทนารู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ หลุดพ้นได้ นะ ทุกตัวเหมือนกันใช้หลักเดียวกัน สมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับ เกิดคือเหตุเกิดของอะไรเหตุเกิดของความตาย ชรามรณะมีมาได้อย่างไร ตายมีเพราะเกิด เกิดมีเพราะภพคือสถานที่เกิด สถานที่เกิดมีเพราะอุปทานเข้าไปยึด ยึดมีเพราะอยาก อยากมีเพราะพอใจ พอใจมีเพราะมีสัมผัส สัมผัสมีเพราะมีอายตนะ อายตนะมีเพราะมีตัวธาตุคือนามรูป นามรูปมีเพราะวิญญาณเข้าไปรู้ และทั้งหมดมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ มันไล่เรียงกันไปอย่างนี้ นะ นั้นสายปฏิจจะเราต้องท่องทรงจำให้ได้ และจะรู้เลยว่าแต่ละอันเนี่ย มันเกิดต่อเนื่องกันมายังไง และทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ในตัวเรา นะ เราจะไปเดินห้างไปใช้ชีวิตประจำวันที่ไหนก็ตาม ปฏิจจะอยู่ในตัวเราตลอด ตากระทบรูปหูฟังเสียงปุ๊บ พอใจอยากได้นะ ได้มาปุ๊บยึด นะ อ่า เนี่ย พอของมันแตกสลายเสียหายไปแล้วก็ทุกข์เกิดละ อย่างนี้ อ่า นะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะ ธรรมะนี้สำคัญมาก ใช้เป็นเครื่องวัดอริยบุคคลด้วย นะ